ครับวันนี้ก็มาเที่ยวที่สวนดอกไม้ร้อยใจรักนะครับ ยามบ่าย ประมาณบ่าย 2 โมงนะครับ อากาศก็ ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ เป็นช่วงฤดูหนาว แต่แดดรู้สึกว่าจะจ้า ก็ที่สวนเขามีร่มให้ยืมนะครับ ผู้คนก็ มีประปรายนะครับ สงสัยเป็นช่วงบ่าย เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยคนต้องเยอะแน่นอนเลย แต่ก็ยังมีคนเที่ยวนะครับ บรรยากาศดีนะครับ มีดอกไม้ เดินไปก็ชื่นชมบรรยากาศ บริเวณสวนไปนะครับ ได้ออกกำลังด้วย ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นทางขึ้นมาเป็นทางขึ้นเนินนะครับ ขึ้นเนินแล้วก็จะ มีดอกไม้ แล้วก็ เลี้ยวขวามาก็จะเป็นศาลา สีขาวอันนี้นะครับ ก็มาแวะถ่ายรูป บรรยากาศดีนะครับ สวยงามประทับใจนะครับ มีปีกหงส์ ให้ไปโพสต์ภาพนะครับ ผู้คนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ทุกคนก็มีร่มด้วยช่วงบ่ายนะครับก็ต้องมีร่ม เวลายืมร่มก็ต้องเอาบัตรประชาชนวางไว้นะครับ กันร่มหาย ถ้าไม่เอาร่มไปคืนก็ไม่ได้บัตรประชาชนของเรา ด้านขวาก็จะมีสระน้ำนะครับ
ถ้าต้องไปฟัง
ทิวทัศน์สวยงามนะครับ เป็นบนเนินเขา รอบๆก็จะเป็นภูเขานะครับ เป็นดอย มีซุ้มให้พักเป็นที่นะครับ ทางเดินก็จะมีจุด ให้ถ่ายรูปสวยๆนะครับ บรรยากาศโดยรวมก็ ถือว่า น่าประทับใจมาก ใจเย็นๆนะครับ เดินไปเยี่ยมชมไปแวะนั่ง ถ่ายรูป ปีกหงส์ก็มีให้แบบชิงช้า1จุดนะครับ แบบยืนอีก1จุดครับ เยี่ยมชมจุดต่อไปนะครับ ก็ ขึ้นเนินมาแล้วเราก็จะมีทางลงเนินนะครับ เป็นทางยาว แวะชมไปตามจุดต่างๆ ตามอัธยาศัยนะครับ มีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆ เยอะแยะครับ วิวสวยครับ มีทุ่งนา สำหรับคนกลัวความสูงก็ คงไม่เป็นไรนะครับ ไม่สูงมาก มีความปลอดภัยครับ ทางเดินก็เป็นทางเดินไม้ไผ่นะครับ มีช่องทางให้เดิน ทางเดินหลักก็เป็น คอนกรีตตัวหนอนนะครับ มั่นคงแข็งแรง ก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มีจุด ให้แวะถ่ายรูปชมดอกไม้ สวยงามนะครับ ประทับใจครับ มาครั้งแรกก็ ไว้จะชวนเพื่อนๆมา ในครั้งต่อไปนะครับ คงเป็นช่วงเช้า ตรงซ้ายมือนี่ที่เห็นนี่ก็เป็นกระจกนะครับ ให้เรามีเงาสะท้อนถ่ายรูป ตะกร้าดอกไม้สวยๆ ดอกไม้สดนะครับ ก็จะมีโดมไม้ไผ่ ให้เข้าไปถ่ายรูปนะครับ โดมสูงๆที่เราเห็นข้างหน้านะครับ มี2ชั้น บางแห่งก็มี2ชั้น มีชั้นเดียวนะครับ แต่ละซุ้มก็ ตกแต่งไว้สวยงามนะครับ เป็นศิลปะ เราเข้าไปนั่งถ่ายรูปโพสต์รูปนะครับ แล้วแต่ สไตล์ของแต่ละท่านนะครับ ก็จะมี ระเบียงทางเดิน เป็นไม้ไผ่สานรอบๆนะครับ ทิวทัศน์โดยรอบ เป็นธรรมชาติ สวยงาม หากอยู่ในเมืองเนี่ยคงจะไม่ค่อยได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับ เป็นธรรมชาติดีนะครับ อากาศสดชื่นหายใจได้เต็มปอด เลือกชมไปตามโดมตามซุ้มต่างๆนะครับ เดินเข้าไป แต่ละซุ้มก็จะตกแต่งไว้ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ไปนั่งถ่ายรูป สวยๆขึ้นมาบนชั้น2นะครับนี่นะครับ ก็จะเห็นทิวทัศน์กว้างไกล เห็นภูเขา บรรยากาศโดยรวมก็ เป็นทุ่งดอกไม้ สองข้างทางก็มีดอกไม้ อันนี้ทางลงจากชั้น2นะครับ เป็นบันไดไม้นะครับ สีชมพูเลยนะครับ หวานแหววซุ้มนี้ ออกมาก็จะเป็น ร้านกาแฟนะครับ ข้างหน้า มีเก๊กฮวย มีน้ำหวาน น้ำผลไม้ ราคาไม่แพงนะครับ ขวด 30 บาท 50 บาท มีกาแฟใส่นมสดนะครับ กาแฟสดยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ก็ เยี่ยมชมไปทั่วแล้วนะครับ แต่คงไม่ได้ถ่ายทั้งหมด แต่ละจุดก็สวยงามจริงๆนะครับ มาแล้วต้องประทับใจแน่นอนนะครับ สวนดอกไม้ร้อยใจรัก บ้านห้วยซ่าน ตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ อันนี้ก็เป็นทางลงเนินนะครับ ก็เดินยาว ไม่เหนื่อยครับ ชื่นชมธรรมชาติและดอกไม้ทำให้เราลืมเหนื่อยไปเลย ฟ้าใสครับวันนี้ ดูสะอาดตาครับวันนี้ก็ได้ออกกำลังด้วย ปกติไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับ ช่วงนี้วันนี้ถือโอกาสว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ ช่วงขึ้นปีใหม่ก็หาโอกาสมาเที่ยว พักผ่อน คลายเครียดจากการทำงานก็มาเที่ยวชม พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ในวันหยุด หายเหนื่อยกับดอกไม้ครับ ดอกไม้สวยๆครับ มีความสุขที่ได้มา แนะนำนะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจเยี่ยมชมได้ออกกำลังกายด้วย ถ่ายรูปให้เต็มอิ่มนะครับ ตอนนี้ผมก็จะกลับละก็ อันนี้ทางออกก็คือทางเดิมนะครับที่ขึ้นมา สวนดอกไม้นี่อยู่ติดถนนใหญ่นะครับ สังเกตง่ายมาก สายหลักเลย ถนนสายจากท่าตอนไปเชียงรายนะครับ สายหลัก ผ่านไปเชียงรายหรือว่ามาจากเชียงรายไปเชียงใหม่ก็แวะชม แวะพักผ่อนได้ ขอแนะนำนะครับ ราคาบัตรเข้าก็ผมมา2คนนะครับ คนละ60 บาท ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ไว้คราวหน้าถ้าได้ไปเที่ยวเนี่ยจะนำมาแบ่งปันให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ แต่วันไหนยังไม่ทราบ เพราะผมปกติก็ไม่ค่อยเที่ยวเท่าไหร่ นานๆครั้งนะครับ ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ